พ่อใหญ่ดิด กินแล้วบ่ข้าวงายข้าวเที่ยงนั่น
บ่ทันได้กินแล้ว
เอาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่แนวกินข้อยเอามาฝากนี่หลายอย่างหลายแนวหูจักกินตรงเวลานี่แหมข้าวหั่น
เอาเฮียนี่แม่ เฮ้ยโจง เจ้าคือเป็นห่วงเป็นใยข่อยแท้บ่เจ้ามักข่อยแล้วบ่
โอ้ยอายุหลายแล้ว ก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ น้ำสลายแดงน่ะก็หูจักซื้อมากินแน่เจ้า
อืม
ยาสีฟันแอนตาแซนหมู่นั่นก็หูจักซื้อมาสีแน่ เห็นว่าแขวห่างๆก็ได้
จำปีมันก็ซื้อมาให้ข่อยประจำอยู่เด้แต่ข่อย มันจังได๋ดอกหลงๆลืมๆ สีแน่บ่สีแน่ซะดอก
เอออีกอย่างหนึ่งนั่น สบู่ชิงหลิงนั่นซื้อมาอาบ ถูโตนั่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกินโตกินไข่ก็สิบ่มีตัว
อืมแม่นอยู่
โอ้ยเจ็บเจ็บทะนอเจ็บ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
โอ้ย
ยายจง ลูกพี่ดิษ เจ็บ
เป็นอิหยังล่ะเสิร์ชคือเป็นตาเจ็บตาปวดแต่ฮะนี่
มันคือบวมแท้
เออกระบวมสูงกันน่ะมันเจ็บเนาะ
มันเป็นหยัง
โอ้ยผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงอิหยังฮะนี่
คอยไปฉีดวัคซีนมา
วัคซีนหยัง
วัคซีนอันโควิดน่ะนะ คอยไปฉีดวัคซีนโควิดมาอยู่โรงพยาบาลมามื้อเช้านี้
นั่น นั่นเห็นบ่พ่อใหญ่ดิด
พ่อจะเขาว่าเนาะ
เออมันหลดเป็นตาย้านอีหลีเฉพาะข่อยบ่อยากฉีด โอ้มันละป่านนี้ตัวนี้มันเป็นจังไดเว้าให้ฟังกันน่ะ
ขึ้นเป็นจังซี่แล้วลูกพี่ยายจง มื้อเช้านี้คอยไปฉีดวัคซีนน่ะไปโรงพยาบาลน่ะวัคซีนโควิดเข็มแรก
อืม เออ
แต่ว่าไปแล้วก็พ่อก็โอ้ยหมอกับผู้งามงามเด้
นั่น
บ่ว่าแล้วหมอโรงพยาบาลใดก็มีแต่ผู้งามๆเด้
เออ พอไปปั๊บข่อยก็ได้บัตรคิว
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ฮ้องข่อยไปซักประวัติตรวจร่างกายวัดความดันเอ่อชั่งน้ำหนักเนาะแล้วก็ไปนั่งรอ
เออ อืม
แม่นบ่ล่ะ แป๊บหนึ่ง ก็จะมีหมอมาฮ้องคุณประเสริฐ
อืม
ไปฉีดยาช่องหกนะ
อืม
อืม ข่อยก็เลยไปลูกพี่ดิษ ข่อยมันคนแรกเลยได้หั่นน่ะ
เออได้คิวแรก
เออคิวแรกก่อนหมู่แล้วข่อยน่ะ
แสดงว่าไปก่อนหมู่
เออไปป้าบข่อยก็นั่งลงเลยแหละบ่ข่อยก็บ่ทันได้เบิ่งหยังดอก เลี้ยวเข้าไป อุ้ย
แม่นหยังล่ะ
หมอคือผู้งามเถอะวะ
นั่น
โอ้ยยายจงเอ้ยลูกพี่ดิษ ป้าดหมออย่างคือผู้งามเด้อหุ่นไหม
อืม
ป่านนางสาวไทย
เบ้ย
slender ขนาดเลยเด้
เออ
อืม เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้าทางดังคมข่อยมองสอดฮอดทะลุฮอดแมส
พู้นน่ะ สวยฮอดทะลุแมส
เออยายจงข่อยว่ามันงามสิซ้ำเจ้าพุ่นละ
อุ๊ย ปานนั้นหวา
เออ
โอ้ แสดงว่างามเติบ
งามอยู่ดิลูกพี่ดิษ
อืม
อันขออนุญาตคุณหมอได้ไหมผมขอจับมือคุณหมอได้ไหม
อืม
ตอนฉีดนะครับผมกลัวครับ แล้วว่าเอาจริงๆเหรอ
นั่น
เออเพื่อคนไข้ได้จ้า
เออ
ขอบคุณนะครับคุณหมอต่อไปเข็มสองผมจะมาฉีดกับคุณหมออีกนะครับผลคอยก็ว่าสิเนาะ
พู้นแหล้ว
มันฉีดสองเทือเป็นหมดละยายจง
เออ จองหมอไว้พร้อม
เออบัดนี้หมอก็ว่าสิคุณประเสริฐคะไปนั่งพักอีกสามสิบนาทีนะคะ
อา อืม
รอดูอาการ
อา สังเกตอาการ
เออสังเกตอาการก่อนค่ะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะนะครับคุณหมอครับ
อืม พู้นแหล้ว
ผมจะอยู่ใกล้ๆให้คุณหมอดูแลนี่แหละครับ ว่าสิเนาะค่อยก็ไปนั่งทานแล้วเนาะ
นั่น
สามสิบนาทีบ่พัฒนาลงป้าเป็นบ่ล่ะ
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้นเด้
เออ
รู้สึกว่าวิ่งไปเลย
อือ
แม่งงี้หอยนี่ยุบยับยุบยับ
ป๊าด
ยุบยับยุบยับยุบ
โอ้
บ่
ยับ
วัค
ธรรมดาเดะนี่
วัคซีนขึ้นดิเนาะ
เออ ผลมันกำลังออกหั้นแหล้ว
เป็นน้ำวัคซีนบ่เสิร์ช
บัวเหลียว
เออ
เอา
มันเป็นหยังซั้นน่ะ
กับปั้นเมียอะไรเดียจง
กำปั้นเมีย
เออ
โอ๊ย
มึงแน่นี่จะว่ามันหน่อยซะมาหึง
ก็ว่าแม่นผลข้างเคียงวัคซีน บัดใดแท้น่ะมันถูกกับปั้นเมีย สมแน่สลอแสแลหลาย มันถูกน้อยโพดตั่วนั่น
หามัน
เขาสั่งบ่ใส่มันทั้งสองข้างนี่เนาะ นี่ผัวลูกน้องก็ติดตามกันตั่ว เขียวเหย้าๆเลย